มันมันเป็นแพลงก์ตอนหรือมันแค่สกปรก
บ๊อบบีบแยกก็ได้บ๊อบบีบวิปครีม
แค่นี้เลย
แก้วใหญ่เลย
ต้องเติมมิ้นท์ทุกวัน
ร้อนใช่ไหมวันนี้
ถ้าไม่เติมมิ้นท์จะตาย
เออมิ้นท์มันเหมือนยาสีฟันนะ
อร่อยพี่มันอร่อย
ต้องกินคู่กับช็อกโกแลตอร่อย
ห้ามบูลลี่
ไปพี่ก็กินแต่พี่ก็กินคู่กับช็อกโกแลต มันจะเย็นเย็นๆ
ถ้าวันไหนไม่ได้เติมมิ้นท์เราจะตาย
พี่ว่าฟันฟันมันเย็นฟันดี
เจียวแป๊บ
เดี๋ยวเอาเป๊ปซี่ไข่มุกแก้วหนึ่งอะ
ใส่ไข่มุกไหมครับ
ใส่อะ
เป๊ปซี่ใส่ไข่มุกสิบบาท
เอา ผมเอา เดี๋ยวผม
เปลี่ยนเป็นเป๊ปซี่ยี่สิบได้เลยครับ
เดี๋ยวผมแค่ถามเดี๋ยวค่อยมาซื้อตอน
มีครับมีเป็นสิบบาทกับยี่สิบ
โอ้ค่อยมาซื้อตอนในของน้ำน้ำโค้กกีฬาผม
โค้กยีราฟแป๊บนึง
กินน้ำอะไร
มานี่ครับตัวนี้ของเรา เดี๋ยวพี่ทอนให้ด้วยลูกอย่าลืมตังทอนนะ ขอบคุณค่ะ ถึงไหมว่าขอบคุณค่ะ เอาอะไรดีคะไข่มุกวิปครีมมีนะจ๊ะ
เอาน้ำอัดลม
น้ำอะไรดีคะเป๊ปซี่แก้วกลางแก้วยีราฟสิบห้าบาทนะคะ แก้วกลาง ถ้าเล็กจะสิบบาทหนึ่งโอ้เท่าไหร่ดีคะ
เออบัฟซี่สิบห้าครับ
เป๊ปซี่สิบห้าหนึ่ง
แล้วก็ลาเขียวอีกห้า
ของบ๊อบนะ
หวานน้อยเหมือนเดิม
หวานน้อยนะเมื่อวานลืมโทษที
เมื่อเมื่อวาน
ลืมไปแล้วหวานอยู่แล้ว
ใช่
โทษที
หนูก็ลืมบอกเหมือนกัน
เดี๋ยวพี่ mark ไว้ในหัวเลย เราชื่อนี้เนาะโอเคแป๊บนะ
พี่ป๊อปวันนี้ปห้า
ของพี่วิบแยกหรือวิบรวมไปคะ
รวมถึงแยกใส่น้ำเอาปะ
ได้เลยค่ะ ขอบคุณครับ รอสักครู่นะ ของน้องบอกเทคนิค
เอาสองหลอดนะ
สองหลอดได้จ้ะ แบ่งกับเพื่อนกินใช่ไหมเนี่ย ยี่สิบบาทค่ะ ขอบคุณค่ะ พอดีนะ เข้ามาหลังร้านก่อนก็ได้มาร้อน